สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเมียนมาและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 3-0 ในศึกฟุตบอลชาย AFF U23 ปี 2023 เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566 เวลา 20 นาฬิกา ณ ระยองสเตเดียม การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี กลุ่ม A นัดแรก ทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมา ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 3-0 เก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จ ส่วนผลการแข่งขันอีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน ทีมชาติกัมพูชาเอาชนะทีมชาติบรูไนไป 5-0 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ทีมชาติไทยชุด U23 จะต้องลงสนามพบกับทีมชาติบรูไนชุด U23 ที่ระยองสเตเดียม ในวันที่ 19 สิงหาคม 2566 เวลา 20 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sports 2 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเมียนมาและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 3-0 ในศึกฟุตบอลชาย AFF U23 ปี 2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเมียนมากันก่อนเลยนะครับ โดยชาวเมียนมาท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ในช่วงครึ่งหลัง พวกเขามีการเพรสซิ่งตามโซน เบอร์ 21 ถือว่าเล่นได้ดีเลย จุดอ่อนหลักก็คือ ความไม่ดุดันในเกมรุก มุมมองท่านต่อมาครับ รูปเกมถือว่าดีเลย ถึงแม้ว่าจะเสียประตูก็ตาม คอมเมนต์ถัดมากล่าวสั้นๆว่า ครึ่งหลังถือว่าทำผลงานได้ดีเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยังไงพวกเราก็ทำอย่างดีที่สุดแล้ว ตั้งหน้าตั้งตารอชมเกมต่อไป ชาวเมียนมาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า ฉันรู้อยู่แล้วว่าจะไม่ชนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถือว่าไม่เลวเลยนะ เล่นดีเลย ทีมเมียนมาแค่ทำผิดพลาด คิดว่าผลการแข่งขันในนัดต่อไปน่าจะดีกว่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เมียนมายังคงรักษาสถิติเอาไว้ได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกชื่นชอบโค้ชคนนี้จริงๆ ชาวเมียนมาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า พวกเราจำเป็นต้องฝึกฝนจังหวะการจบสกอร์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า คงจะไม่สามารถเอาชนะได้ตลอดทั้งชีวิตของผม ทั้งรุ่นใหญ่ รุ่นกลาง และก็รุ่นเล็ก คอมเมนต์ท่านมาครับ มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ทีมฟุตบอลเมียนมาจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ ชาวเมียนมาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า พวกคุณไม่มีวันเอาชนะได้หรอก มุมมองท่านต่อมาครับ ผมไม่อยากพูดถึงทีมเมียนมาเลย เพราะว่าไม่มีการพัฒนา ประเทศอื่นเขาพัฒนาขึ้น แต่เมียนมากลับตกต่ำลง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า รับชมทาง True Sport 2 พวกเขาไม่รู้จักวิธีการเล่นฟุตบอลด้วยซ้ำ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่สามารถแย่งบอลได้ ไม่มีรูปแบบการเล่น เบอร์ 3 ไม่คู่ควรกับการเป็นกัปตันทีม ไม่มีผู้เล่นที่มีจินตนาการ วันนี้แพ้แบบไร้ศักดิ์ศรี ชาวเมียนมาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า อยากจะบอกว่า ถ้าหากคุณไม่ชอบนักเตะ ทำไมคุณถึงไม่ไปเตะเองล่ะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมเคยบอกแล้วว่า ถ้าหากเมียนมาพบกับไทย มักจะแพ้เสมอ เมื่อไหร่จะชนะสักที น่าอายจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่เกี่ยวอะไรกับโค้ช นักเตะเมียนมาเล่นฟุตบอลไม่เป็นระบบ ล้มเหลวทุกยุคทุกสมัย มุมมองท่านต่อมาครับ อย่าไปดูเลย ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ สู้ๆนะ ชาวเมียนมาที่รัก ชาวเมียนมาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อย่าเพิ่งท้อแท้ ถึงแม้ว่าจะแพ้ในนัดนี้ นัดต่อไปก็อาจจะไม่ชนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ยังน่าผิดหวัง รูปเกมแย่มาก แถวหลังไม่สามารถทำประตูได้เลย มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ไม่สามารถตีไข่แตกได้ <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ พยายามใหม่ในเกมถัดไปนะ ชาวเมียนมาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะ ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย ผมเริ่มชินชากับมันแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ผมคิดว่า คนที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมอ่อนที่สุด คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมรู้สึกผิดหวังกับทีมของผมมาก พวกเขามักจะทำให้พวกเราอับอายเสมอ และความคิดเห็นของชาวเมียนมาท่านสุดท้ายครับ Bravo Thailand จะเอาอะไรไปสู้กับทีมไทย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 3-0 ในศึกฟุตบอลชาย AFF U23 ปี 2023 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เยี่ยมเลยไทยแลนด์ หวังว่าจะได้พบกับอินโดนีเซียในนัดชิงชนะเลิศนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ผมชอบเบอร์ 8 ยศกรบูรพา จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า ขอบคุณนะพี่ชาย เบอร์ 8 เขามีอายุแค่ 18 ปีเอง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมไทยแข็งแกร่งเกินไปสำหรับเมียนมา ขอแสดงความนับถือจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ผู้เล่นเบอร์ 8 ของไทยเล่นดีมากเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยและกัมพูชา ที่เก็บชัยชนะในนัดแรกของกลุ่ม A คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ขอคารวะทีมไทยจากมาเลเซีย มีผู้เล่นหน้าใหม่มากมาย และส่วนใหญ่มาจากลีกดิวิชั่น 2 ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า สุดท้ายแล้ว ทั้งไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม และมาเลเซีย ก็จะผ่านรอบแบ่งกลุ่ม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมไทยยอดเยี่ยมมาก ฉันคิดว่า ทีมไทยจะได้เป็นแชมป์ของกลุ่ม A 100% ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมไทยต้องชนะ เพราะว่าถ้าหากพวกเขาแพ้ ทีมเมียนมาก็จะไม่ปลอดภัยจากการถูกคุกคาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ เป็นกำลังใจให้เมียนมา ยังมีการแข่งขันอีกหลายนัดรออยู่ ขอให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า อินโดนีเซียยังคงเป็นราชาแห่งรุ่นเยาวชน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทยคือเบอร์หนึ่ง และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ประเทศไทยเป็นแค่เบอร์2เท่านั้น ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจช้างศึก ฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเมียนมาและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 3-0 ในศึกฟุตบอลชาย AFF U23 ปี 2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ